เอ้ย อ่ะฮะ เวลาก็ผ่านมาช้านานยังคงเดินตามและความฝันที่ยังมียังไป แม้ทางจะไกลก็คงยังทำแม้ไม่มีใครเข้าใจก็ไม่เป็นไรฉันยังเดินไป บางทีเส้นทางก็อาจยากแต่ยังคงรู้ว่าคงทราบว่ายังคงไปเพราะใจยังต้องการจะมี และมีอะไรคือมีหัวใจที่ยังจะพัฒนาความรู้สึกให้มันดี และแต่ความคิดเราเลยที่จะคิด เพราะชีวิตเราเดินทางไปด้วยชีวิต ทุกๆอย่างอยู่ที่เราคิดจะเดินทางไปแบบไหนก็แล้วแต่เราจะคิดพินิจใจที่ยังมีและยังคงเต้นอยู่พินิจทางที่ยังดีและเราก็เลือกสรรเดินไปแม้ทางจะไกลแค่ไหนยังไม่มีหวั่นเราก็ยังไม่กลัวเพราะใจเราเองยังคงไม่สั่น จะเดินทางแม้จะแสนไกล เท่าไหร่ยังคงไปเท่าไหร่ยังคงไป จะเดินทางแม้จะแสนไกล ก็ยังคงไปถึงแม้จะเดียวดาย จะเดินทางแม้ว่าแสนไกล ฉันไปด้วยใจฉันไปด้วยใจ จะเดินทางเพื่อดูแสงดาวระยิบระยับตาเพื่อให้เดินไปอ่ะ